สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาลองเทคโนโลยีตัวใหม่ที่ดิฉันไม่เคยลองเหมือนกันนั่นคือตัวออกซิเจนแคปซูลนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะช่วยในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมผู้ที่มีอาการปวดเมื่อย หรือมีอาการเครียด หรือนอนไม่หลับนะคะ เข้ามานอนในห้องแคปซูลอันนี้ในตู้นี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้ในห้อง ในตู้นี้นะคะ จะมีอุปกรณ์ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ปรับอุณหภูมิความเย็นความร้อนนะคะ O2 แคปซูลเห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีอุณหภูมิอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ใสๆนะคะเหมือนเราอยู่ในแคปซูลในยานอวกาศเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของดิฉันเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาลอง แรกๆก็ตื่นเต้นค่ะ กลัวหายใจไม่ออก เพราะแรกๆจะมีการหูอื้อเหมือนตอนเราขึ้นเครื่องบินนะคะ แต่ตอนนี้โอเคปรับสภาพได้แล้วนะคะ จะใช้เวลาอยู่ในนี้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ซึ่งดิฉันถือว่าโอเคนะคะ แต่ก็ต้องมาลองครั้งใหม่ เพราะนี่เป็นครั้งแรกก็ยังรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยอะค่ะ นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะหากสนใจก็มาได้นะคะ มาลองได้นะคะที่ The Face Aesthetic นะคะ ที่เอกมัยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ